ตอนเพลสิเขามาตำกล้วยอยู่ นัดกับอีว่าอยู่ สบายดีพี่น้อง ขึ้นจากใส่บาตรพี่น้องเอ้ย ใส่อะไรเขาขึ้นมาแล้วบ่เขาอีแดดบางคำแหล่นะ <laughs> มาลัดน้องชายอีกก่อน บ่จื่อมัน มันคือผีนี่ มาแต่ใส่บาตรพี่น้องนี่ สิ้นมาเย็บเฮือนป้าเมา มากับลูกสาว สบายดีป้าลุงนี่ล่ะ ซื้อกล้วยมากินอีกได้พี่น้องเอ้ย หิว กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่าน พาพี่น้องเอ้ย ล้างหน้าแล้วก็แล่นโลด ย่านบ่ทัน บ่แล้วมาถ่าเป็นครึ่งชั่วโมง ย่านบ่ทันใส่บาตร ล้างหน้ากับโพะแป้งใส่หน้า ป้า สบายดีป้าลุงทำแหละ
สบายดีป้าลุง
ป้าลุงจื่อมันอยู่ <laughs> สภาพ มึงลงจักโล
5 โล
มึงไปเฮ็ดหยังมึงจังลง เอาเมีย
เฮ็ดเวียก
ก็แล้วว่าไปลักเอาเมียป้าเอื้อยแหละ
อ้าย เศร้าเลย
อยากได้อยู่บ่เมียน่ะ
อยากได้
เออ อยากได้ หากมีบ่ผู้มักน่ะ
มี
เขามักมึงอยู่
จังหวะ
อ้าว มึงดูพี่น้อง ลูกชายแม่ใหญ่เหมือนอยากได้เมีย เออ ถามว่าเขามักมึงอยู่จักแหละอ่ะ ผัดคุยกันจังได๋ซะ มึงบ่ได้ถามเขาบ่ว่าเจ้ามักข้อยอยู่บ่ เจ้ามักข้อยอีหลีอยู่บ่ ข้อยน่ะบ่ได้มีหยังใด มึงบ่ได้เว้ากับเขาบ่
ยังบ่ทันได้เว้าหยังนะ
ผู้สาวบ้านใดบ้านนั้นนะ
นาพาน
บ่ได้ไปทำงานอยู่ไทย พี่น้อง ทำงานอยู่ลาวนี่แหละ บ่าวคำแหล่ก็ได้ อาจจะทำงานอยู่แถวบ้านหัวหาดท่าโพแม่นบ่คำแหล่
บ่ได้ไกลปานใดนะ
อยากได้เมียแล้วได้พี่น้องเอ้ย น้องชายข้อย อยากได้เมียก็หาเงินแต่ง
หาเงินแต่ง
เห็นบ่บักแท็กหั่นน่ะ ขอแล้วมันก็ไปหาเงินแต่งกันเอง
เก็บมาเก็บ
มึงโทรหามันอยู่บ่
โอ้ มันก็โดนๆ โทร
โทรหามันแหน่ โดนๆ ก็ได้ ดูหำแหละอยากได้เมียอะไรลอย อยากได้เมียว่าซั่น <laughs> เออ หน้ายิ้ม <laughs> หาถามว่าอยากได้เมียแล้วเขามักมึงอยู่บ่จัก เพราะว่า
อ้าว โอ้โห ว่าไปแล้ว
ทั้งท่าพุ้นแล้ว ทั้งพุ้นแหละ เอาอยู่หั่นแหละ หักเงินหั่นติ
เงิน
เออ แล้วบอกเพิ่นว่า บอกเพิ่นว่าให้บอกผู้สาวว่าข้อยน่ะบ่ได้มีหยัง พ่อแม่ก็ตายไปแล้ว เออ อยู่กับเอื้อยกับน้อง แล้วเว้าความจริงแล้วเฮ้ย
เออ คันเขาไปอยู่ประมาณ 2-3 ปีแล้ว บางเทื่อ
ลาวสิแต่งให้
บางเทื่อลาวสิแต่งให้
โอ้
บ่ได้แน่นั่นน่ะ เขาไปอยู่นำนั่นนั่น ลาวแพง
ว่าอยู่กับคันเฮ็ดเนาะ เฮ็ดนะ แม่น เขาขอให้แต่ว่าบ่แต่งก็หาแต่งเองหั้นแหละ
เอาขึ้นมา
ขอน่ะเพิ่นขอให้อยู่แล้วผู้ใหญ่ใจดีก็ได้ บ่อนเพิ่นไปอยู่นำน่ะพี่น้องบ่อนไปเฮ็ดงาน
เขามี
อยากได้เมียแหละโอ้ย
เฮือนหนึ่งรถใหญ่3 คัน
โห อันหม้องไปอยู่น่ะ
อ่ะ
ป๊าดจะแม่นเขาเจ้ารวยเนาะ
เป็นครอบครัวขนาดมีอยู่6-7 ครอบครัวนี่ มีคู่หลัง
ป๊า เขาขึ้นมาแล้วเขาอีแดดน่ะ
โอม กันนั้นแล้วโอมไปถือบอลดีแท้
จะแม่นเขาเจ้าลุงเนาะอ้าวมึงเฮ็ดหยังแหละ ตัดทิ่มให้หยังน่ะ เอ้า
เขาสิขึ้นมายังว่ามันยังอยู่วัด เอากินขึ้นไปปักสอง
สู้เฮ็ดกินหยังสู้
จักของเขา
ลูกชายแม่ใหญ่เหมือนอยากได้เมียว่าซั่นมึงสิเมื่อมื้อนี้บ่
เออ 10 โมงเลยนะ
มึงมาแต่บ้านนี้
คำว่านี้
อันเฮ็ดหยังไปแต่ละมื้อน่ะเฮ็ดหยังแหน่
อู้บ่ได้อึดเวียกเลย
ฮะบ่ได้อึดเวียกเฮ็ดแนวใดแหน่
เบิดหันก็เฮ็ดคอกหมู เบิดหันก็เลี้ยงหมูหันแล้วก็
ตัดหญ้าให้งัว
ตัดหญ้าแล้วก็เฮ็ดนั่นนั่นนั่นนี่นะ บ่ได้
เฮ็ดส่ำเรือนเฮาคือเรือนเฮาบ่
โอ้กลัวฮอดเฮ็ดงานมันบางมื้อ
เอ
หากได้เฮ็ดคุมื้อ บ่มีมื้อว่างเลย
อ เดือนเท่าใดล่ะเฮ็ดน่ะเขาให้อยู่บ่
เออ
เดือนเท่าใด
คันเอาหมูมาล็อตนี้นั่นสิประมาณเดือนละ5 ล้านนี่แหละ
เดือน5 ล้านกีบ5 ล้านกีบเบิ่งเด้อ
ก็ตกเกือบหมื่น
เออเกือบหมื่นเกือบหมื่น
แต่งานนอกที่จะบาด งานนอกบางมื้อก็ได้ มื้อละ400-500
อันอยากได้เมียน่ะมีเงินเก็บเท่าใดเอื้อยสิถาม
ยังบ่มี
<laughs> เบิ่งอีแดดน้องมึงอยากได้เมียบ่มีเงินเก็บพอกีบ
อยากได้อีกแล้วของกูมี
เฮ็ดหยังกินซุ
ว่าสิสุ่มมะเขือ
ตอนเพลนั่นได้สิเข้ามาตำกล้วย
กล้วยทางนี้
ห้ามประตูมันเปิดทางไหน
พูนทางนี้มันเปิดบ่ได้
อ้าวทางไหนก็คือว่าหรอ
เอาบ่ได้ แล้วซะบักอันนั้นได้จ้ะ
แม่มันขึ้นมา
ยังบ่ขึ้นมาอยู่
ถ้าอีก2-3 ปีพุ่นแหละนี่สิเอา
อดเอาพอดีแหละใหญ่กว่านี้เอาน้อยแล้วเห็นบ่คือบักแท็กนะ พ่อแม่ก็บ่ได้อยากให้เอาแหละเฮ็ดได้เขามักกัน ไปขอให้แล้วก็ไปแต่งกันเอง หาแต่งกันเอง
ทางใด ทางเดียวคือหรอ
อะไร
อ้าวแม่นหั่น
บุกวินบ่
เพื่อนที่บอกวินแล้วอยู่เทิงขนาดนั้น
วิน ลงมาเปิดประตูให้เนี่ย
บอกกูขี่มึง
เอา อยู่ผู้เดียวก็ล็อกทางในบาดนี่โอ้ ผู้รถมันขี่มากับพี่น้องรถเขา
เกือบแสนหมดแล้วน่ะ
มีหนังสือข้างในบ่ทำแหละ
อ่ะมีครบแล้ว
ป้าเกือบแสนผู้
อ่ะ
ดู
ราคา ปกติมันก็อยู่ประมาณ 70,000
โหมันขี่มากะรถเจ้านายป้า
แต่หนังสือแพงอีก
ขี่ มีเขาขี่ม้า ม้าตัวใดมาขี่มีม้าหน่อยเดี๋ยวโช
มาหน่อย
โอ้ย ถ้าบักน้อยๆยังบ่ขึ้นมาบ่ สิได้เมือปะมันได้นี่ ไห้อยู่ในวัดนะ น่ะใส่ลูกมึงนะเหรอ กระต่าย น่ะใส่ลูกนะลูก ฮะ
ลูกมันอยู่ไส
บ่ยาว อีตายเด้อลูกบ่ น่ะใส่ จักโต กูบ่เอาดอกลูกอีตายน่ะน้อย ตายเลยเด้อีเตี้ยกูน่ะ
บักหมูไปเลี้ยงเพิ่นน้อย หมูไปเลี้ยงห้าวขา
บ่ฮู้คือกัน โอ้ย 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 อ้าย เป็นตาทังแท้น่ะ ไผในเอาน่ะ โอ้ ยาปู่เอาให้บ่ลูก ยาปู่เอาให้อีลอยบ่ หึ โอ้ย ซื้อเอาในเฮือนเขาเด้ 13,000 คืออยากกินยังวะ
ไปห่อข้าวต้มบ่
ไปกัดกินตุ้ยๆ เลยแล้ว
สวัสดีพี่น้อง ก็นึกว่าสิไปห่อข้าวต้มกิน
กัน อ้าว อัน เออ ก็บ่ ยังบ่ลงโตบ่ บัตรอีแดดนะ เฮ็ดได้สิได้ไปง่ายสะบาด ตกลงสิเปลี่ยนปึ้มสำมะโนครัวหรือจั่งใดเดี๋ยวนี้
เปลี่ยนหั้นแหละ สำมะโนครัวเขานัดอยู่
โอ้ บ่ได้ไปง่ายดอก มันได้จักโตยาว
เพิ่นจะตัดออกแท้กระดอแท้บัดนี้สิตายบ่
เบิ่งหาลูก ให้ป้าเบิ่งดู เอ้ย คือตุ้ยแท้ลูกอันนี้ ยาว ตัวนี้คือตุ้ยแท้ยาว มาให้กูตัวนี้ มาให้กูตัวนี้ กูบ่เอาดอก กูบ่เอาดอก กูซังมันมาเนี่ย กูซังมันน่ะ เลี้ยงไปแล้วตาย เลี้ยงไปแล้วตาย เลี้ยงไปแล้วก็ตาย นี่ใส่แหละ บ่เห็นซ้ำลูก โอ้ย ตัวแม่ บ่ลูก คือฮีต้นแท้นี่ คือฮีต้นแท้นี่ คันแขวลูก โอ้ย โอ้ย เขียว หิวข้าวแล้วล่ะ สูไผสิไปไส คือมีข้าวสารกับอันนี้สู คือมีข้าวสารกับดอกไม้ ไผตาย ไผแจก
ข้าวสารกับดอกไม้จะเอาไปใส่ ให้ผู้เลิกเอามา
โอ้
ทำแล้วขึ้นมา โอ้ย ไปถิ่มลูกมันนี่แหละ ตายคุโล
อะ มาไนเอ้ย มาไน
ยิ้มเลย ยิ้มเลย
อะ ไนไน
ยิ้มเลย ไป
เออ นะ
เชื่อ เชื่อ
เพิ่นไปนั่งนำเขาบ้าเคิงเบบ่านี่ สแมนเก็บกดเนาะยาว
ยิ้มเลย ยิ้มเลย
มีสมอยอยู่ มันในน้ำตากะอำนวยบาดนี่ เบ อ้าว
เดินสิไปใส่นะ
อยากมานำซะบ่ บ่อุ้มได้ ว่าเสียงกินหั่นนะสู <laughs> จั่วๆ เลี้ยงไปละตาย
ทั้งแม่ทั้งลูก
มีแต่หมา ยายเตียงแล้วออกไปเล่นนำกูอยู่ โอ้ แท้ๆ สูหมา
ก็มันฮู้ มันได้แนวแม่มัน อีนางวะ อีนางอยากได้ มันฮู้
โอ้ย
เล่นนำบักสั้นอยู่
อยากได้อยู่หักสูเอ้ย เลี้ยงหมานะ เห็นบ่บักดากะ บ่ฮอด 2 ปีตาย
ข่อยเลี้ยงหมาคือใหญ่แท้
แท้ จักเป็นจั่งใดบ่
เอามาตั้งแต่เช้าแคทอยู่นะฟัง
ถือย่าปะลุง ถือย่าปะลุง เห็นเด้อ คันแขว ถือย่าปะลุง ไผนี่ ไผนี่ หมาหรือคนนี่นะ ฮะ จน คน กูบ่ได้ถามมึงเขียว คน จน
ล่ำขาออกเบิด สิบ่ตาย
มาแวะถามน้องชาย อยากได้เมีย เห็นว่า เขามักมึงอยู่จาก โอ้ย จนจ่อยจนดำ บ่ได้เห็นมันแต่เหิง ไปอยู่เดือนปลายได้เนาะยาว เดือนปลาย บ่ได้ลงกรุงเทพฯ พี่น้อง เฮ็ดงานอยู่ลาว โอ้ย เสียดายเด้อเนาะสู
ไปตัดออกลำอ่อนมันน่ะ เจ้าก็บ่จ่งเมี้ยนได้บ่
ลำอ่อนเอาไว้ลวกกินเนาะยาวเนาะ
มันหากะขึ้นใหม่ เขาไปตัดมัน มันสิบ่หัวเน่าเบิดบ่
บ่เน่าดอก คันมันโพนได๋ นี่น่ะ
จักโพนบ่โพน
แถวนี่น่ะก็หลีออกเลยแหละ ยุงลายนี่หลีพันลง
ยังสิเอากอไผ่ออกกับต้นสีดาออก
เอาออกถิ่มเลยบ่ หมากลิ้นไม้
ลิ้นไม้ก็ดกจนกินบ่ทัน ทั้งให้คนทั้งกิน เผากินกับแกงหน่อไม้
อยากเนี่ย
สิไปชวนพี่นางเอาหน่อไม้เหลืองนอกมาแกง
เมื่อวานนี่กูก็แกง อันสับหน่อไม้ในกลางเกาะ ในกอในนานี่แน่ แล้วก็หน่อไม้ในนาเนี่ย อีแค่เราโทรหาอีว่าน่ะสู โอ้ จนสิแกงจังสิโทร มันสิมาบ่ เขาบ่มาดอกว่ะ
ไปคือเก่า ว่าเขาไปเมือง
ฮู้ว่าความยากมันเท่าใดนะ เพื่อสิหอบกันไปอีก บ่ต้องสิแตกดอกสูว่า ถ้าแกงอยู่เฮือนสูจังกิน
มีแต่ให้พี่นางตอก
แกงบ่มื้อนี้
แกง จังหวะบ่ทันได้เว้ากับพี่นางตอกเจ้าแล้วสิ
ตำกล้วยก่อนจังแกงเนาะ
จังหวะ
เดี๋ยวๆ ถามพี่นางสิก่อน มีติหน่อไม้น่ะ
ไม่ หน่อไม้เลี้ยงน้องพ่อใหญ่ตั้งอึดหยังสำหรับ
เออ จัดการซะ แกง แกง
มื้อนั้นละเอามาสามอันสำแขนนี่เต็มหม้อ
ลอยมีถุงเดียวนะ น้ำยานางแม่น่ะ แน่ มีถุงเดียวในตู้เย็น
ก็มาตำเอานำ
โอ้ย ช่างได้ชูอันนี้ ลูกหมาและลูกคนอันนี้ชู
บักอื้อสิเน่าเลย เออ ว่าแล้วก็แกงหน่อไม้อีกก็แม่ บักอื้อมันหาสิเน่า ปาดเอาใส่แกงหน่อไม้
หิวข้าวเด้อป้า เมือก่อนเด้อ ป้าหิวข้าวเด้อ เมือก่อน
ยังกินอีหลามันสิสุกมะเขือ
โอ้ย อาสู ล่าสุดเพลงขึ้น